มีผู้หญิงคนหนึ่ง ในยุทธจักรเรียกเธอว่ามาดามเฌอ
อืม
มาดามเฌอเธอไลฟ์สดๆในช่อง TikTok
ค่ะ
สาวไส้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม
เธอขู่ด้วยเธอจะดำเนินคดี
กับ
กับสสกับนักการเมืองพรรคการเมืองพรรคนี้
ค่ะ
พรรคของนาย
ค่ะ
วันที่เชอ move on จากพรรค เชอยังรักนายอยู่นะ
ค่ะ
แต่เชอจำเป็นต้องปกป้องตัวเอง
ใช่
ในการปกป้องตัวเชอเองมันก็คงหนีไม่พ้นต้องกระทบใครบางคน
ก็กระทบอยู่แล้ว
เผลอๆกระทบนายด้วยหรือเปล่า
นั่นแหละเธอบอกแต่ต้องทำ
มันเรื่องอะไรกัน ผมถือว่าเธอไลฟ์สดๆในช่อง TikTok ซึ่งเป็นช่องสาธารณะนะ
ค่ะ
เธอเลือกไลฟ์สดๆในช่องขายของออนไลน์
พานทองฟู้ด
สาระก็คือสาวไส้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม
เธอเจตนาเลยเราจะหยิบฉวยเอาบางส่วนของคลิปที่ไลฟ์สดมาเปิดให้รับชมให้รับฟังเปิดเพื่อเขย่าขวัญใครบางคน สนุกสนานในวันที่กลับมาทำงานเต็มประเทศแล้ว
ฟังแบบเต็มๆแล้วกันลองค่อยๆต่อจิ๊กซอว์
หลังจากหยุดต่อเนื่องกันมา 4-5 วัน
ค่ะ
โอเคเริ่มจากคลิปที่ 1 วันที่สื่อสารไปถึงนายโดยตรงวันที่หนู
อืม
move on ออกมาจากพรรคเชิญครับ
ค่ะ
วันที่ move on ออกมาจากพรรคอะฉันบอกนายนะว่าเชอไม่ได้โกรธอะไรนายเลยนะคะแล้วเชอก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรนายด้วยแต่ว่า ถ้าเชออยู่ต่ออะ เชอไม่ได้ได้อะไรเงินเชอก็ไม่ได้เชอมาเพราะเชอรักนาย ดังนั้นแล้วอะคือถ้าให้เชออยู่แล้วคนนี้อยู่แล้วก็ คอยแต่จะเสียมเรื่องไม่ดีกับแบบทำเรื่องไม่ดีอะ คือหนูอยู่ไม่ไหวจริงๆหนูแบบหนูไม่ไหวจริงๆอะแบบไม่ไหวเลยแล้วหนูก็บอกนายว่า นายยังรักอยู่เสมอไปเมืองนอกไปอังกฤษไปไหนไปดูม้านี่ไปได้ทุกที่นี่ไม่ติดแต่ขอแค่ว่า ลุง นายก็ดูแลตัวเอง
อืม
นายก็ดูแลตัวเองเพราะเธอจะไม่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะเธอจะไม่อยู่แล้ว
อยู่ไม่ไหวไง
ฟังไปฟังมานะ เธอ เข้าไปช่วยนายในการ บริหารจัดการพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ค่ะ
ในเวลาต่อมาเธอน่าจะมีปัญหากับ มือทำงานระดับ
ของในทีม
คีย์แมนบางคนของนาย
อืม ค่ะ
ปะทะกันไปปะทะกันมาเธอบอกว่าเธอเลือกที่จะเป็นฝ่าย
อยู่ไม่ไหว
move on
ใช่เธออยู่ไม่ไหวไง
ทั้งๆที่ยังรักนายอยู่
อืม
นายจะไปดูแข่งม้าที่ไหนเชิญตามไปด้วยได้ไม่มีปัญหาแต่ไอ้เรื่องนี้ไม่ไหว
ไปอังกฤษไปได้อืม อืมแล้วบอกให้นายดูแลตัวเองด้วยนะเธอออกมาแล้วเธอยังบอกให้นายดูแลตัวเองด้วย
อ่ะมาถึงคลิปที่2ที่เธอขู่จะดำเนินคดีกับใคร
อ่ะฟังดีๆนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญ
จะดำเนินคดีกับสส กับนักการเมือง แล้วก็ คือ ทนายจะมาคุยด้วยแต่ว่าก็ยังอยากรอคุยกับผู้ใหญ่ที่พรรคอยู่ นะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเปิดไปปุ๊บอะ มีปัญหาแน่นอนแบบ มีปัญหาแน่นอนอะก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรเงี้ยแบบเราก็รักกันอะเนาะ กลับไทยแล้ว welcome back แบบว่า ก็ไม่ได้อยากมีปัญหา กับนายกับอะไรไม่อยากมีปัญหาเลยแต่ว่า ก็อาจจะต้องปกป้องตัวเองแล้วก็ การปกป้องตัวเองก็อาจจะแบบ อาจจะกระทบกระเทือนคนอื่นบ้าง
อืม ไม่บ้างหรอกเยอะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ถ้าฟังไปเรื่อยๆแล้วไปดู อะไรบางประการที่เธอเอามาแพลมๆนะ เราจะพบว่าเธอน่าจะกำความลับของใครบางคนในพรรคที่เธอเข้าไปช่วยงานตามสมควร
เยอะ เยอะ คิดว่ามีข้อมูลหลักฐานในมือเยอะ
ตามสมควรพอที่จะกล้าที่จะลุกขึ้นมาบลัฟใครบางคน
ใช่ อันนี้แค่แพรมๆนะ
สังเกตดูนะ อ่ะไปกันอีกคลิปหนึ่งเชิญฮะ
อ่ะฟังต่อแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ
ในขณะที่ฉันไม่พูดอะไรเลยก็ยังทำใส่ฉันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเนี่ยไม่ไหวแล้วคือ ก็อาจจะกระทบกับ เจ้านายแล้วก็ อดีตรัฐมนตรีเพราะว่าพอดูทนายกับทีมกฎหมายมาดูเส้นเรื่องใช่ปะ มันกระทบถึงอดีตรัฐมนตรีด้วยเพราะว่าแบบคนคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงกระทรวงหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย ไปวิ่งงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันหลายอย่างทุกคนก็เตือนมาว่าแบบอย่าทำเลยอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกแบบ ทุกคนกำลังเป็นห่วงตัวเองเว้ยแบบ เขาเป็นห่วงเจ้านายจะเดือดร้อนเขาเป็นห่วงตัวเองว่าตัวเองจะมีชื่ออยู่ในนั้นเขาเป็นห่วงเพื่อนเขาว่าเพื่อนเขาจะโดนด้วยถ้าเรายื่นไปในขณะเดียวกันอะ เราโดนอะไม่เห็นเราโดนคนอื่นใส่ร้ายมาไม่เห็นมีใครที่จะมาเดือดร้อนแทนฉันเลยดังนั้นแล้วอะมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบหยุดยั้งปะ แต่ว่าก่อนทำอะไรก็ต้องรอคุยกับเจ้านายก่อนก็ถูกแล้ว
<laughs> โหความลับน่าจะเยอะนะเกี่ยวข้องอดีตรัฐมนตรีกับกระทรวงทรวงหนึ่งด้วยพี่ดนัย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาแล้วล่ะข้อมูลในมือเธอ
เอาอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันคือไอ้คลิปเนี้ยต้อง
ไหน
intro นิดหนึ่ง
ค่ะ
มาดามเฌอพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งใช่
พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะทำให้นายพัง
ค่ะ
เตือนเลยนายจะพังเพราะผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เสี้ยมให้นาย ไปเล่นงาน
คนรอบข้างนะ
ลูกน้องตัวเอง เสี้ยมอย่างไรฟังเธอเล่าในคลิปเชิญครับ
ฟังต่อเลยค่ะ
ต่อไป นายคะ คือทางว่าที่ผู้สมัครบอกมาค่ะว่า เสคนเนี้ยหรือนายคนนั้นนะคะเขา อมเงินนะคะนาย เสร็จปุ๊บจริงเหรอ จริงค่ะนาย เดี๋ยวเอาพยานมานะคะไปหาใครไม่รู้ กูยังไม่รู้จักเลยมึงแบบเอางี้ไปถามพวกอะว่ารู้จักคนนี้ไหมอะแบบเอ้ยมีใครรู้จักคนนี้ไหมว่าที่ผู้สมัครหรอไม่มีใครรู้จักเป็นหัวคะแนนไหนไม่รู้เป็นตาสีตาสา สวัสดีครับนายครับ คืออย่างที่เขาพูดเลยครับเป็นเรื่องจริงครับ พูดเสร็จปุ๊บนายโมโหโทรไปด่า อีนี่มาสมทบอีกนายใจเย็นนะคะนายใจเย็นนะคะนายอย่าใจร้อนนะคะ คนหนึ่งพูดอย่างนี้เสร็จทีมมันมาเว้ยกูนั่งกูเห็นอยู่กับตาทีมมันมาเสร็จปุ๊บ จริงครับแล้วมันมีแมตช์หนึ่งที่กูบอกว่าโอ๊ยหยุดเรื่องพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วพอก่อน พอเกลียดกูเลยค่ะ เขาแล้วแต่กูไม่สนใจกูก็เกลียดมึงเหมือนกัน นี่คือกลยุทธ์นะคะเวลาเราจะใส่ร้ายใครหรือเราจะปั่นใครนะคะ เราจะต้องมีตัวตบตัวชงมีพยานเท็จนะคะสัก 2-3 คนแล้วก็ตัวปิดเกมทีมเธอต้องมีประมาณ7คน แล้วใครที่เธอไปปั่นจะเชื่อเธอโดยที่แบบ ง่ายสุดๆก็เอาที่ตัวเองสบายใจ
โอ้โหเป็นกระบวนการขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ
<laughs> เธอเล่าซะเห็นภาพเลยเนาะ
พอเถอะ
เอาเหรอ
คลิปสุดท้ายไม่เอาละ
ไม่ไหว
ก็ อย่างที่กลับเรียนตอนต้นรายการ เธอไม่แค่นั้นเธอยังแพรมเอกสาร เธอยังแพรม
หลักฐานชัดเจนใบเสร็จอ่ะ
แชทไลน์เธอยังแพรมใบไปอินอะไรตรงนี้อะไรเดี๋ยวเอาขึ้นจอผมอธิบายซ้ำนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะ
จำได้ใช่ไหมใช่ค่ะ
ตอนต้นรายการ
มันมีหลักฐานใบเสร็จอะเป็นใบเสร็จฉันเอาง่ายใบโอนเงินอะพี่ดนัย
ใบไปอินนั่นแหละ
ก็นั่นแหละโอนชัดๆเลย
ไปอิน เอา
เนี่ย จริงๆถ้าเปิดหมดจะรู้ว่าเป็นใครนะชื่ออะไรยังไงบัญชีใครอะไรตรวจสอบได้เลยนะ
เอางี้ ถ้าทางเธอจะ เป็นแม่บุญทุ่ม แต่ไอ้ทุ่มขนาดหลักล้านหรือหลักแสนผมไม่รู้
ค่ะ
แต่น่าจะทุ่มเป็นเนืองนิดเป็นกิจธุระ ครั้งหนึ่งเธอก็ทุ่มให้กับสสคนหนึ่งจังหวัดหนึ่ง 120,000 บาท
ตัวเลขบนจอไง
บอกว่าจะเอาไป
ทำโพล
ทุนในการทำโพลเช็คเรตติ้งในพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ไหนผมขออนุญาตไม่เล่าสส คนไหนผมขออนุญาตไม่เล่ากันแล้วกันที่จริง
มันมีชื่อหมด
แกก็เปิดหมดเลยนะโอ้ผู้หญิงคนนี้สุดยอดเลย